สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นะครับกับผมแป๊บนะครับ คลิปนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำการแกะกล่องเล่าเรื่องอีกเช่นเคยนะครับ แล้วก็ที่อยู่ในมือผมนะครับ นั่นก็คือ Saucony นะครับ Endorphine Pro 3 นั่นเองนะครับ ขอเท้าความนิดนึงแล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับเจ้าตัว Saucony Endorphine Pro 3 เนี่ยนับได้ว่าเป็นรองเท้า super shoe คู่ที่ 2 ของผมนะครับ ที่พูดง่ายว่าที่ได้เป็นของตัวเองเนาะที่ได้ทดลองใช้งานของตัวเองนะครับ คู่แรกก็คือจะเป็นเจ้าตัว Vaporfly Next Percent 2 นะครับ แล้วก็ตัวที่ผ่านมาเนี่ย Meta Speed Edge เนี่ยก็คือมีรุ่นพี่ให้ยืมมาทดลองใช้รีวิวนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นคู่ที่ 2 ตรงไซส์ของผมแน่นอน คลิปนี้จะมีรายละเอียดอย่างไรกันบ้าง เดี๋ยวพาไปแกะกล่องนะครับ แล้วก็ลองดูรายละเอียดของเจ้าตัว Endorphine Pro 3 คู่นี้กันนะครับผม ฟู่โอ้ย เอาใหม่ เอาใหม่ เอาด้านยี่ห้อดีกว่า โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันตั้งแต่กล่องเช่นเคยนะครับ โอเค กล่องในของรุ่น Endorphin Pro เนี่ยก็จะดูแบบพรีเมียมนิดนึงเนาะ จะเป็นกล่องสีขาวสลับสีเงินเงินนะครับ ด้านฝากล่องเนี่ยเงาสะท้อนหน่อยเนาะ จะมีสัญลักษณ์ Saucony ใหญ่ๆเลยนะครับ ให้ดูรอบๆก่อน ตัวนี้ด้านข้างนะครับ ก็จะมี Saucony เช่นเดียวกัน นะครับ ด้านหลังไม่มีอะไรเนาะ โอเค มาดูที่ป้ายไซส์นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ Saucony เช่นเดียวกันนะครับ แล้วก็ในบริเวณนี้จะระบุนะครับ ชื่อสินค้านี่ผลิตเมื่อ 15 เดือน 7 ราคาเรียกว่าราคาป้ายนะ แต่จำหน่ายอยู่ที่ 7,590 บาทนั่นเองนะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็น ไซส์นะครับ ก็คือ 9.5 US นะครับ 8.5 UK 27.5 หลังๆเนี่ยต้องบอกก่อนว่าผมหลายๆคู่เนี่ยต้องแอบขยับไซส์แล้วนะครับ ไม่แน่ใจว่าเป็นเพราะอ้วนขึ้น หรือว่าเท้ามันอูมขึ้นหนาขึ้นหรือเปล่านะครับ เวลาใส่ 9 US เนี่ย 9 US ปกติก็เผื่อแล้วนะครับ เดี๋ยวเราค่อยไปเล่าให้ฟังแล้วกัน เพราะฉะนั้นคู่นี้ผมเลยเลือก 9.5 US มานั่นเองนะครับ เอาละเปิดกล่องเข้าไปเลย เปิดยังไง อ๋อ เปิดจากตรงนี้นะ เป็นการเปิดกล่องที่ดูดีมากเนาะ ผมชอบ โอเค เอาละ ออกมาแล้วครับ และนี่ก็คือ Saucony Endorphine Pro 3 3 3 Echo โดยตัวเองนะครับ ไม่ต้องใช้เอฟเฟกต์อ่ะขอปิดกล่องก่อน ปึ๊บ เอาล่ะครับ ก็ต้องบอกก่อนเลยว่า Saucony เนี่ยถือว่าเป็นรองเท้าที่ผมอ่ะโปรดปรานนะครับ เป็นแฟนคลับของเขาเลยก็ว่าได้ยี่ห้อหนึ่งนะฮะเพราะว่าใส่สบายมาตั้งแต่ Freedom 2 แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูรายละเอียดของเจ้าตัว Saucony Endorphine Pro 3 กันนะครับ หน้าตาก็ต้องเรียกได้ว่าเปลี่ยนแล้วก็ เปลี่ยนไปเลยอะ่ะ เรียกว่า Major Change เลยเนาะ เปลี่ยนไปจาก Pro 1 Pro 2 แบบ ต้องบอกว่าจำไม่ได้เลยนะครับจำภาพเดิมไม่ได้เลย โอเค เดี๋ยวเราไปดูกัน อันนี้ดันทรงเหรอ โอ้โห ดันทรงโคตรเท่เลยครับ เป็นหลอดกระดาษรีไซเคิลเนาะ แล้วก็เป็น ตัวกระดาษยัด โอเค ไม่เป็นไร เอาล่ะครับ ที่ผมบอกว่ามันเปลี่ยนไปหมดเลยเนี่ย เริ่มจากตัว upper ด้วยนะ upper ตัวเนี้ยนะครับ มันจะเป็นแบบตะข่ายเลยอะ่ะ เป็นผ้าตะข่ายแบบเนี่ย ถ้าลองดูนะ โปร่งแสงมากๆ ถ้าผมสอดมือเข้าไปเนี่ย ก็เห็นมือผมเลยอะ จากตัว upper เนี่ยชัดเจนเลยนะครับว่ามันเป็น mesh นะครับ เป็นผ้าตะข่าย เรียกว่าเป็น single layer mesh upper นะครับดูใกล้ๆเนาะ ก็จะเป็นผ้าตะข่ายรูเลยแหละ แต่ว่ามันข้างในเนี่ยก็จะมีเส้นใยเล็กๆนะครับ สีทองอ่ะรุ่นนี้เป็นสีขาวเนาะไว้วิสินะครับ มันจะมีอีกสีหนึ่งสีเปิดตัวนะครับ สีเรียกว่าชมพูแล้วกัน แต่ว่าสีนั้นผม ไม่ไหวจริงๆเนาะ แต่สีนี้สวยก็เลยเลือกสีนี้มา เรื่องสีแล้วแต่คนชอบอะนะ โอเค ก็ถ้าไปดูเนี่ยมันจะเป็น mesh แบบโอ้โหไม่ต้องห่วงเรื่องการระบายอากาศเลยนะครับ ระบายได้ดีแน่นอนเนี่ยเป็นผ้าตะข่ายแล้วก็ซ้อนด้วยเส้นใยที่เป็นสีทองทอง อยู่ข้างในรอบตัวเลยนะครับ ด้านหน้าของตัวรองเท้าเนี่ยก็จะเป็นขึ้นโครงแข็งๆนะครับ ป้องกันการบาดเจ็บ แล้วก็ทำให้ตัวรองเท้าเป็นโครงนะครับ อยู่ทรงมากยิ่งขึ้นนะครับ ตรงนี้ โอเค ไล่มาดูที่ บริเวณลิ้นรองเท้า อันนี้ผมขอแกะให้ดูหน่อยเถอะ ลิ้นรองเท้าเนี่ยโอ้โห มันประหลาดแล้วกัน ใช้คำว่าประหลาดเลย ไม่เคยเจอลักษณะนี้เลยนะครับ เชือกลิ้นรองเท้าที่เป็นแบบ ขอแกะเชือกนิดหนึ่งจะได้เห็นชัดๆนี่ มีรูเนี่ย แล้วเป็นรูจริงๆนะครับ เป็นรูโบเลยเนี่ยดูดิดูดิ สามรูอยู่ตรงกลาง ขนาดต่างกันด้วยนะ ด้านล่างสุดก็จะเล็กสุดกลางแล้วก็ใหญ่นะครับ โอเคเนี่ยเป็นรูเบ้อเร่อเลย รูโบเลยนะครับก็ช่วยในการระบายอากาศได้ดีอย่างแน่นอนแหละครับ แล้วก็เป็นวัสดุที่ค่อนข้างบางมากๆนะครับ ขณะที่บริเวณรอบๆเนี่ยก็ยังเป็นแบบตัว Mesh นะครับที่แบบระบายอากาศได้ดีอ่ะยืดหยุ่นได้ดีแล้วก็วัสดุเนี่ยต้องบอกก่อนเลยว่านุ่มมากๆเลยนะครับบริเวณตรงยี่ห้อนะครับตรงหลังลิ้นรองเท้าเลยเนี่ยก็จะเป็นสัญลักษณ์ Saucony นั่นเองที่ผมชอบอ่ะเดี๋ยวนี้รองเท้าหลายๆรุ่นนะครับเริ่มจะมีลักษณะนี้แล้วก็คือลิ้นรองเท้าอะครับบริเวณปลายเนี่ย ปลายลิ้นที่มันจะมาโดนตรงข้อเท้าเราเนี่ยมันจะเป็นวัสดุแบบหนังกลับ แบบจับได้รู้สึกได้เลยว่าอันนี้คุณภาพสูงนะนุ่มมากๆเนาะ อันนี้ดีมากๆเลยแล้วก็บางยี่ห้อเนี่ยเขาจะเรียกว่าเย็บติดเฉพาะตรงนี้ใช่ไหมครับตรงขอบเลยแต่ว่า Endorphine Pro 3 เนี่ยมันจะเป็นแผ่นใหญ่เลยติดไปยันตรงข้างล่างเลยเนี่ยเป็นแผ่นใหญ่เลยเพราะฉะนั้น มันจะช่วย นะครับ support ตรงเท้าเราให้รู้สึกว่ามีความนุ่มสบายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ใต้เข้าไปก็จะมีป้ายไซส์นะครับย้ำอีกครั้งหนึ่งสำหรับตอนนี้ผมต้องใส่เป็น 9.5 US 8.5K หรือว่า 27.5 เซนนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องไซส์กัน ตัว ลิ้นรองเท้าก็จะมีส่วนที่ถูกติดนะครับติดกับตัว พื้นชั้นในหรือว่า insole เห็นไหมฮะเป็นตัวเนี้ยติด มันก็ดูน่ากลัวเนาะคำว่าน่ากลัวก็คือผมไม่แน่ใจว่าเรื่องความทนทานจะเป็นยังไงนะแต่ระดับ Saucony แล้วคงไม่ให้เสียชื่อมันค่อนข้างบาง มันค่อนข้างบางนะครับแล้วก็เนี่ย ไม่ได้เย็บขอบด้านในด้วยเนาะค่อยไปว่ากันคิดว่าคู่นี้น่าจะได้ใช้ยาวๆนะโอเคเพราะฉะนั้นการสวมสบายเนี่ยมันสบายใส่สบายมากๆเลยจริงๆนะครับ เชือกก็จะเป็นเชือกแบบ กึ่งกลมกึ่งแบนแล้วกันไม่ได้กลมหรอกครับเป็นกึ่งแบนแต่นูนหน่อยแล้วก็เชือกลักษณะเนี่ยค่อนข้างเชื่อว่าค่อนข้างมัดแน่นแหละวัสดุนะครับ texture มันเนี่ยมันเวลามัดเนี่ยค่อนข้างเหนียวเลยล่ะนะโอเค แล้วก็ไล่ดูที่เขาตัดออกไปจากรุ่น Pro 1 Pro 2 นะครับก็คือเจ้าตัวล็อกเชือกตรงเนี้ยไม่มีแล้วนะครับผมต้องบอกตรงๆว่าไม่เคยใช้ Endorphin Pro 1 Pro 2 นะเพราะฉะนั้นพูดไม่ได้แต่เชื่อว่า เท่าที่ลองดูลองอ่านนะครับมีเพื่อนๆพี่ๆที่เป็น FC ของ Saucony เนี่ยบอกเหลือเกินว่าไอ้เจ้าตัวตรงเนี้ยชอบมากๆที่เป็นตัวล็อกเชือกตรงรูร้อยเชือกเนี่ยอันนี้ไม่มีแล้วตัดออกอาจจะเป็นด้วยการลดน้ำหนักด้วยนะครับแล้วก็ บริเวณตรงนี้ก็จะมีสัญลักษณ์ของรุ่นนะครับ Endorphine Pro 3 นั่นเอง เข้าไปในที่โอ้ตัว Soft Insole นะครับ แกะได้ไหมอ่ะอาจจะได้นะไม่อยากแกะกลัวแกะไม่ได้ เหมือนจะไม่ได้ติดกาวค่อนข้างแน่นนะครับไม่แน่ใจว่าแกะได้หรือเปล่านะครับก็โอเคระบุเทคโนโลยีนะครับรุ่นก็คือ Endorphin นะครับซีรีส์แล้วก็ with Speed Roll Technology เดี๋ยวเราไปดูกัน Speed Roll คืออะไรนะครับ Heel Cup Heel Counter Heel Cup ก็ค่อนข้างกว้างนะครับแล้วก็วัสดุตรงเนี้ยก็เป็นวัสดุที่เป็นผ้าค่อนข้าง คือมันจะสากอะแต่ว่ามันก็ให้ความรู้สึกที่เป็นวัสดุที่ดีมากๆ แล้วก็ดูแพงนะครับ อาจจะสากๆมือหน่อย ไม่นุ่มลื่นเหมือนเจ้าตัว Metaspeed ใน ASICS นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวลองไปดูว่าล็อกดีหรือเปล่านะครับ ตัว Heel Counter ก็ค่อนข้างแข็งขึ้นเป็นโครงแข็งเลยนะครับเนี่ยเราลองดีดดูเป็นโครงแข็งแล้วก็โอบกระชับตรงบริเวณส้นเท้าได้ค่อนข้างดีแหละ เท่าที่ผมลองใส่ยังไม่ได้ลองวิ่งนะ บอกก่อน อันนี้เรียกได้ว่าแกะกล่องเล่าเรื่องเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะล็อกแต่ว่าไม่ได้หุ้มมาถึงตรงนี้นะ ก็คือจะล็อกแค่ตัวส้นเท้าเท่านั้นเองนะครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็น บริเวณส้นเท้านะครับ ก็จะเป็นลักษณะวัสดุเหมือนหนังกลับเหมือนกันกำมะหยี่นะครับ ข้อดีก็คือสัมผัสมันนุ่มอ่ะบริเวณนี้ด้วยแต่ข้อเสียแน่นอนแหละเดี๋ยวค่อยไปว่ากันผมว่ายังไงมันก็สกปรกง่ายเนาะเวลาเปียกเวลาอะไรเงี้ยตรงนี้คงน่าจะโทรมเร็วหน่อยโอเคไม่เป็นไรสวยดี ด้านข้างก็จะเป็นสัญลักษณ์ Saucony ขนาดใหญ่นะครับพาดมาจนถึงปลายเลย ให้ดูว่าความค่อนข้างซิ่งเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้เช่นเดียวกันนะครับ ค่อนข้างซิ่งเลยทีเดียว มาดูที่ midsole ผมเริ่มจากด้านในเลยแล้วกันนะครับ ด้านในเนี่ยถ้าเราสังเกตเลยก็คือตัวพื้นโฟมเนี่ย ชั้นในเนี่ยมันดันสูงขึ้นมาจนถึงนี้เลยนะครับ ดันสูงขึ้นมาจนถึงอุ้งเท้าเลย ถ้าเราเปรียบเทียบกับในรุ่นเดิม Pro 1 หรือ Pro 2อะครับ ตัวนั้นอ่ะมันจะแบนกว่านี้ เอ้ย ตัวโฟมมันจะน้อยกว่านี้นะครับ เดี๋ยวผมลองขึ้นเปรียบเทียบให้ดู เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ พี่ๆ นักวิ่งส่วนใหญ่ก็จะระบุว่าในตัว Pro 1 หรือ Pro 2 เนี่ยสำหรับคนที่มีอาการเท้าล้มนะครับ หรือว่าเท้าปกติก็ตาม แต่ว่าเวลาวิ่งช้าๆ หรือว่าเดินเนี่ย มันอาจจะมีการล้มด้านในได้นะครับ แต่ว่าตัวเนี้ยผมเท่าที่ลองเดินแล้วนะครับ ก็คือไม่มีปัญหาเพราะว่าโฟมตัวเนี้ยมันค่อนข้างหนุนอุ้งเท้าเข้ามาค่อนข้างเยอะเลยเนาะหนากว่ารุ่นเดิมเยอะเลย เพราะฉะนั้นคนที่มีปัญหาเท้าล้มเท้าแบนหรือว่า เพื่อนๆพี่ๆนักวิ่งมือใหม่ที่ต้องการวิ่งช้าๆเนี่ยผมว่าคู่นี้ ดีขึ้นนะโอเค โฟมตรงพื้นชั้นกลางนะครับ ก็แน่นอนแหละเป็นเอกลักษณ์ของเจ้าตัว Saucony อยู่แล้วนะครับระบุอยู่ตรงนี้ นะครับเป็นโฟม PWRRUN PB นะครับเป็น Pebax นั่นเองนะครับ โดยที่มี Stack Height นะครับด้านส้นเท้าเนี่ย 39.5 นะครับ ความสูงนะ39.5 ปลายเท้าเนี่ย 31.5 นะครับ ค่อนข้างสูงเลยเนาะ4ตีว่า 4 เซนอะ4 เซนกับ 3 เซนครึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นคู่นี้ก็จะอยู่ที่ drop 8 นะครับ เหมาะในการพุ่งๆเลยทีเดียวนะครับ โอเค นอกจากนั้นนะครับยังได้ออกแบบใหม่ ไม่รู้เป็นอะไรผมมาชอบมากๆเลย คือตอนที่เขาเปิดตัวกันนะ แล้วก็เห็นตัวพื้นรองเท้าเนี่ยคือโหประทับใจ มันสวยอ่ะอาจจะด้วยสีด้วยมั้ง แล้วก็ตัวลายเนี่ยลายมันเหมือนมันเปลี่ยนใหม่ไปเลยอ่ะมันไม่ได้แบบคือ Saucony เมื่อก่อนอ่ะตั้งแต่ผมใช้ Freedom มานะ Freedom 2 Freedom 3 อะไรก็ตาม รวมไปถึง Speed เนี่ยคือเอาโซมันเป็นรูปแบบเดิมหมดเลยนะครับพอมาเป็นเจ้าตัว Endorphine Pro 3 เนี่ยมันเปลี่ยนใหม่นะครับบางลงก็จริงแต่สวยขึ้นแล้วก็เพิ่มพื้นที่ในการแปะเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับมันมีช่วงเปลือยของโฟม PWRRUN นิดหน่อยเองเท่านั้นช่วงนี้นะครับยิ่งการดีไซน์เนี่ยสวยงามมากเลย ช่วงท้ายก็จะมีคำว่า Saucony นะครับด้านหน้าเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ Speed Roll Technology นั่นเองนะครับ เขาจะเจาะครับ ตัวนี้เขาจะเจาะตัวรูไว้เลยให้เห็นแผ่นคาร์บอนที่อยู่ข้างในเลยนะครับเป็นแผ่นคาร์บอนแบบเต็มพื้นเลยนะครับอันนี้ผมโอ้โหชอบจริงๆนะครับแล้วก็ตัวพื้นเนี่ยมันจะมีการโค้ง ถ้าใครได้ดูคลิปที่แล้วที่เป็นตัว Meta Speed Edge นะครับอันนั้นคือพอดีดอย่างเงี้ยพอดีดปุ๊บมันตึ้งอย่างนี้เลยแต่เนี่ยยังมีการแบบแรงสะท้อนมากกว่านิดหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวเนี้ยผมเลยว่ามันมีการ speed roll เนี่ยมันจะค่อนข้างกลิ้ง เท่าที่ลองใส่เดินนะครับยังไม่ได้ลองวิ่งบอกก่อนนะมันมีการกลิ้งไปข้างหน้าได้ดีกว่านั่นเองนะครับ คู่นี้ไซส์ 9.5 เห็นไหมเอ่ย ขอซูมหน่อยปึ้ง 9.5 US นะครับ 27.5 เซนลองชั่งดู ตึ๊บ โอเคครับไซส์ 9 US เอ้ยโทษครับไซส์ 9.5 US 27.5 เซนน้ำหนักจะอยู่ที่ 210 กรัมนะครับถือว่าเป็นน้ำหนักที่ดีนะครับเบามากๆเทียบกับว่าที่โอ้โหคุณดูสิครับโฟมมันหนาขนาดนี้แต่ทำน้ำหนักได้ขนาดนี้ผมว่าสุดยอด ด้วยความที่มันลดวัสดุนะครับตัวคำว่าลดคือหมายถึงว่าลดตัว texture วัสดุของตัว outsole ต่างๆไปค่อนข้างเยอะนะครับบางลงนะครับแน่นอนแหละแบบนี้ผมว่า ความทนน่าจะสู้รุ่น 2 ไม่ได้แต่ว่าเดี๋ยวค่อยลองไปดูกันนะครับอันนี้พามาให้ชมแกะกล่องกันคร่าวๆก่อนนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลอง on feet กันดูนิดนึงดีกว่าครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาลองสวมใส่กันแล้วนะครับก็ความรู้สึกแรกเลยนะครับคือเป็นความรู้สึกที่นุ่มผมไม่เคยลองใช้งาน Pro 2 จริงๆนะครับ Endorphin Pro 2 หรือ Pro 1อ่ะแต่ว่าเคยไปลองสวมใส่ลองวิ่ง treadmill ดูผมรับรู้ความสัมผัสได้เลยว่าตัวนี้นุ่มขึ้นนะครับมีความนุ่มแต่ก็ยัง firm นะครับคือถ้าเทียบกับ Vaporfly ผมว่าอันนี้อาจจะนุ่มน้อยกว่านะครับแต่ความดืดดิ้งอะไรล่ะ <laughs> เด้งดึงเนี่ยผมว่าใกล้เคียงเนาะเทียบกับ Edge เนี่ยก็ Metaspeed Edge เนี่ยอันนี้นุ่มกว่าเยอะนะครับความกลิ้งเวลาใส่เดินอ่ะผมลองเดินก่อน ใส่เดินเนี่ยรู้สึกว่า speed roll เนี่ยมัน เนี่ยครับถ้าเราเห็นเนาะเวลาผมก้าวเนี่ยมันช่วยกลิ้งมากเลยเนี่ย มันกลิ้งไปข้างหน้าได้ค่อนข้างดีเลยเพราะฉะนั้นถ้าเวลาวิ่งจริงนะครับแล้วลงปลายเท้าเนี่ย จังหวะที่ลงปลายเท้าหรือผมลองดิวนะครับลองดิวดูเนี่ย รู้เลยว่าคล้ายๆมันเหมือนผีผลักเลยเนาะมันพร้อมจะดีดไปข้างหน้าจริงๆอ่ะอ้าวแต่ว่าถ้าเราลงกลางเท้าหรือว่าเดินเนี่ยก็ยังมีอาการล้มในนิดนึงนะครับแต่ว่า คิดว่าไม่เท่ากับตัว Pro 2นะครับเนี่ยก็นิดนึงเพียงแต่ว่าขอโทษนะครับ อย่างที่ผมบอกอะเจ้าตัวพื้นชั้นกลางเนี่ยมันดันนูนขึ้นมาจนถึงบริเวณอุ้งเท้าฝ่าเท้าตรงเนี้ยก็เลยทำให้การล้มค่อนข้างน้อยเพราะฉะนั้นถ้าใส่เดินหรือว่าจ็อกในความเร็วต่ำๆเนี่ย ไม่มีปัญหานะครับดีขึ้นจริงๆนะครับแต่ความเร็วในย่านใช้ speed นะครับ tempo เนี่ยผมว่าสนุกแน่นอนนะครับ เรื่องไซส์นะครับตรงนี้ อย่างที่บอกนะครับอันนี้เห็นความโปร่งเลยนะถุงเท้าสีอะไรเนี่ยเราก็จะเห็นเลยใส่ถุงเท้าแดงนะครับรองเท้าเราก็อาจจะกลายเป็นสีแดงหม่นๆได้เนาะเพราะตัวนี้มันใสมากๆนั่นเองนะครับ เรื่องไซส์เนี่ยผมคิดว่าถ้ามันตรงไซส์แหละน่าจะตรงไซส์หรือว่า เพื่อ safe นะครับถ้าวิ่งนานๆอ่ะวิ่งเกินชั่วโมงเนี่ยผมว่าบวกไป 0.5 แต่ถ้าใครเท้ากว้างนะครับเท้ากว้างหรือว่าบานแบบผมเนี่ยหน้าเท้า 2E อ่ะบวกไปเลย1หรือ 1.5 เลยก็ได้ วิ่งได้แน่นอนนะครับตรงปลายเท้าก็เหลือหน่อย เหลือประมาณนิ้วโป้งกดลงไปนิดๆนะครับแต่ว่า ความสบายบนหลังเท้าเนี่ยสบายกว่าตัว 9US นะครับเพราะฉะนั้นเท้ากว้างบวกไปเลย 1.5 เชื่อเถอะใส่ได้ เดี๋ยวเชื่อผมแล้วผิดอะซวยเลยเพราะฉะนั้นไปลองก่อนดีกว่านะครับโอเคเดี๋ยวไปสรุปท้ายคลิปกันนิดนึงเพราะฉะนั้น feeling การ on feet สวมใส่ ดีมากชอบเลยแหละนะ เนี่ยโหมันพุ่งจริง เอาละครับและนั่นก็เป็นการแกะกล่องเล่าเรื่องนะครับพาไปชมความเปลี่ยนแปลงแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆที่เข้ามาในเจ้าตัว Endorphine Pro 3 คู่นี้นะครับคลิปต่อไปเดี๋ยวผมจะนำไปทดลองใช้งานนะครับเช่นเดิมในรูปแบบฉบับของมือใหม่นะครับทั้งย่าน ตั้งแต่การเดินเลยเดินช้าๆเดินเที่ยวอะไรเงี้ยรวมไปถึงวิ่งช้าๆ easy pace ของผม 8-90 นะครับ tempo ที่ pace 5 pace 6 pace 7 รวมไปถึงลองอัดๆดูนะครับในฉบับมือใหม่นะครับเพราะฉะนั้น เดี๋ยวฝากติดตามรับชมด้วยนะครับว่าหลังจากที่ไปทดลองสวมใส่ใช้งานแล้วเนี่ยผมชอบไม่ชอบมันยังไงแล้วก็มีความรู้สึกกับเจ้าตัว Endorphine Pro 3 คู่นี้ยังไงบ้างนะครับแต่ว่าความรู้สึกแรกของการมองเห็น เขาเรียกว่า first impression เนอะคือสวยเลยล่ะ แต่ส่วนใหญ่หลายๆท่านอาจจะชอบสีชมพูเนอะแต่ผมยังไม่ไหวจริงๆเนาะขอเป็นสีนี้แล้วกันถือว่าสวยงามเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ความรู้สึกแรกของการสวมใส่อย่างที่ลอง on feet ให้ดูนะครับก็เป็นความรู้สึกที่ดีมากๆนะครับถือว่าเป็น super shoe ยังไม่ได้ลองวิ่งนะต้องบอกก่อนแต่ผมขอนิยามสั้นๆก่อนสำหรับมือใหม่แล้วกันนะครับถือว่าเป็น super shoe คู่หนึ่งนะครับที่ค่อนข้างเป็นมิตรกับมือใหม่เลยทีเดียวนะครับอย่าลืมนะครับใครดูคลิปนี้แล้วอยากจะดูเรื่องไซส์เนี่ยก็ระวังนิดนึงถ้าเท้าปกติผมก็ยังมองว่าควรเพิ่มสัก 0.5 แล้วกันนะครับมันจะได้ไม่มีการรัดบริเวณหลังเท้านั่นเองนะครับแต่ถ้าใครเท้ากว้างเท้าใหญ่เท้า 2E นะครับก็บวกไปเลย1หรือ 1.5 แบบผมไปเลยนะครับโอเคยังไงฝากติดตามด้วยนะครับว่าคลิปต่อไปที่ผมจะเอาไปลองวิ่งมาแล้วเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรบ้างนะครับยังไงคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับส่งท้ายนี้นะครับหากถูกใจฝากกด Subscribe นะครับรวมไปถึงสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารที่ดีบ้างไม่ดีบ้างจาก Channel กูรูบ้างไม่รู้บ้าง by Papziza นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปทดลองก่อนนะครับสวัสดีครับ